แม่นน้อยๆนี่ครับต้นนี้ก็ใบแห้งคือกันเนาะคุณพ่อนี่เนาะ
มันกำลังเริ่มเป็นบ่ทันได้ฉีดยาจักเที่ยเลย
นี่ อาการเริ่มต้นเป็นซี่ติ
ครับเริ่มต้นเป็นซี่ละ
อ๋อบ่แม่นมันแรงดอกว่าติ
บ่เป็นน้ำแรงดอกเป็นน้ำเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
ครับ
ป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้น
ต้องเขาว่าฉีดยาบ่ดุมันเลย
ครับ
เขาให้ฉีด15มื้อฉีดเที่ยนึงเที่ยนึงนี่บ่ค่อยได้ฉีด
โอ้ ก็บ่ค่อยได้ฉีด
ครับบ่ค่อยได้ฉีด
อ๋อพี่น้องมึงเราปลูกมา2 ปี 3 ปีเป็นแต่สิได้แต่พี่น้องเบิ่งดูครับปัว แต่ว่าอาการมันเริ่มต้นแล้วเนาะนี่เนาะ
เริ่ม
เจ้าคือพ่อฟ้าวฉีดสันคุณพ่อตอนนี้
โอ้ยจังว่าลูกน้องก็ บอกฉีดก็บ่อยากฉีดให้
เนี่ย ลูกน้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ เลาะท่ามกลางไอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องครับนี่ สิพามาเบิ่งสวนเกษตรอยู่กลางป่าอีกพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็เคยถ่ายของเรามาแต่ปีกายนี่แหละครับมาเบิ่ง อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเบิ่งความคืบหน้าเนาะพี่น้องว่าเป็นจังใด เป็นสวนออกแนวเกษตรผสมผสานนะครับ แต่ว่าก็สิมีพืชไฮไลท์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าละมื้อนี้ สิเป็นหยังก็ค่อยเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับนี่เจ้าของเราถ่ายอยู่นี่แล้วเอาคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณพ่อซื้อหยังครับ
โอ้พอติงคงเมืองครับ
บ้านนี้หยังครับคุณพ่อ
บ้านหนองคาหมู่3ตำบลบ้านดอนอำเภอภูเขียวครับ
อันนี้เป็นเจ้าของสวนแม่นบ่ครับนี่
ครับเป็นเจ้าของสวนครับ
ครับมีซื้อสวนบ่คุณพ่อเลย
โอ้ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อ
<laughs> ยังพันตั้งซื้อ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดสวนมาจากปีแล้วครับ
โอ้5-6 ปีแล้ว
โอ้แสดงว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
ครับเป็นรูปเป็นร่าง
สิมีอย่างในน้อคุณพ่อเนี่ยพาผมไปชมได้ไปคุณพ่อไปหน่อย
ครับไปที่ครับ
ไปครับไป พาคุณพ่อออกกำลังกายหายางเจ้ายางออกก่อนผมนี่โอ้ทางเข้านี่มันบ่คุณพ่อนี่
ครับทางเขาเลย
โอ้ทางเข้าก็สิเป็นหมากม่วงเนาะ
ครับ
ปลูกหลายอย่างหลายแนวมันบ่คุณพ่อเนี่ย
หลายอย่างอยู่ครับ
โอ้แต่ทางเข้านี่ก็แม่นเบิด
ว่า มันครบวงจรนั่นละ
ครับมีทุกอย่างทุกแนว
ครับ
ป้าเข้านี่ก็ของเจ้าสิคุณพ่อเนี่ย
ครับ
ครับพี่น้องเราเฮ็ดเข้าหมดแล้วเด้ครับพ่อ ก็มีไม้ยืนต้นก็มีผลไม้รากไม้มันบอกคุณพ่อ
ครับ
โอ้ฝนตกก็สิชุ่มฉ่ำเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับครับ
ไปพี่น้องนำเราพาไปเบิ่งดูเจ้าของสวนสิพาไปเบิ่งอย่างแน่ โอ้ขออภัยก็ออกนอหลายแล้วคุณพ่อนี่แบบพ่อ
ครับโอ้หลายอยู่
อันนี้พันธุ์หยังครับไผ่กิมซุงติ
ครับ
เห็นหมากพร้าวเป็นอีหยังครับนี่
ข้าวครับ
การเกษตรอยู่กลางป่าเลยเนาะคุณพ่อมื้อนี้เนาะ
ข้าวน้ำหอม
พร้าวน้ำหอม
ครับ
ปลูกได้จากปีแล้วครับพร้าวน้ำหอมนี่
2-3 ปีแล้ว
โอ้ติดหน่วยแล้วด้วยนี่แม่
กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่นะครับ
โอ้นี่ครับเห็นผลผลิตแล้วพี่น้อง2 ปี3 ปี
ครับ
เอาเข้ามาฮอดพี่แล้วก็สิเป็นหมากสีดาหรือว่าหมากฝรั่งนั่นบ่คุณพ่อ
ฝรั่งเนี่ยฝรั่งคือบักซีดาบ้านเฮา
โอ้ ครับ
เอิ้นบ้านเฮาบักซีดา
ครับ ป
เอิ้นฝรั่งเอิ้นฝรั่ง
ลูกพร้อมกันพอดีคุณพ่อ2-3 ปีกันทีเนี่ย
2-3 ปีกันละ
หมากสีดานี่ปลูกจากไรคุณพ่อ
ปลูกที่เรา ไร่ครัวนี่ละ
ไรกว่าได้จากต้นครับเนี่ย
โอ้ได้100 กว่าต้นนี่ละ
โอ้ขายได้เงินปีละหลายอยู่ด้วยท่านครับนี่แม่
ก็พอได้ใช้อยู่
พุ่นนะครับเห็นบ่อการเกษตรเนี่ยพี่น้อง
ก็ขายเรื่อยๆอยู่ละ
โอ้เป็นหมักสีดางามๆนะคุณพ่อเนาะ
พอได้ใช้อยู่
เฮ็ดเอาเองเบิดเลยติคุณพ่อคือเฮ็ดไว้หญ้าคือเปลี่ยนดีท่านนี่แม่
โอ้ก็ มีลูกน้องลูกอย่างอยู่ละ
โอ้ไม่พ่อหมักสีดาพร้อม
ตัดให้ห่อสีดาพร้อมละ
โอ้พี่น้องครับมื้อนี้ก็เน้นเป็นการชมสวนเราด้วยครับเพราะสวนเราเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลมันบอกคุณพ่อเนื้อที่จากไรครับคุณพ่อ
โอ้เนี่ยที่ อยู่พอ20 ไร่แล้วมั้งเนี่ย
ปาเกียบ20 ไร่ก็สิเน้นชมไปเรื่อยๆครับนี่
ครับ
แต่ว่าหมักสีดานี่เป็นพันธุ์อย่างคุณพ่อเนี่ย
พันอย่างไรพัน
พันธุ์กิมจูบ่
อย่างไรลืมชื่อ
หมักสีดา2 ปี 3 ปีก็งามแต่ครับนี่ไปเบิ่งแถวนี้จะงามหลายเนาะ ไปพี่น้องชมไปเรื่อยๆ เห็นหมักสีดาแล้วก็ยังมีหมักส้มโออีกดิคุณพ่อเนี่ย
ครับส้มโอเลยครับ
หน่วยเต็มเลยด้วยนี่แม่เอาย้ำนี่ย้ำหมักส้มโอเต
ครับ <laughs> ย้ำส้มโอละ
เดี๋ยวคุณพ่อจะไปเบิ่งหมักส้มโอใกล้ๆก่อน
ครับ
กล้วยก็งาม ส้มโอพันธุ์อย่างคุณพ่อเนี่ย
นี่พันนั่นละพันนี่อย่างก็อยู่บ้านน้องรอนนะเพื่อน
พันธุ์ทองดีติ
พันท่องดีนะ
พี่น้อง ส้มโอจากต้นคุณพ่อเนี่ยส้มโอไหน
100 กว่าต้นนั่นละ
100 กว่าต้นคือกันพี่น้องเป็นหน่วยเบิดแล้วบ่ครับนี่
เป็นหน่วยกูต้นเนี่ยละ
โอ้เอาพี่น้องครับโอ้2 ปี 3 ปีได้เป็นลุ่มเป็นล่างได้เงินใส่ย้อนแล้วด้วยนี่เนาะคุณพ่อเนาะ ไปครับชม ผมไปเรื่อยๆ พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งผมคลิป 2-3 คลิปสวนนี่ก็สิรู้จักได้ครับว่าเป็นสวนผู้ใดครับนี่ นี่ครับมาบัดนี้ก็สิมีเตาถ่าน
ครับ
ผลิตถ่านเองพร้อมเนาะคุณพ่อเนาะ
เฮ็ดทานใส่เองละ
โอ้เอาครับมาเป็นการอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้ครับแม่นหยังซั่นลงหยังไง
ทำว่าที่เฮ็ดโลกไก่นะครับ
ว่าจะเห็นโลกไก่
ครับ
ป้าโลกไก่เพิ่งมาเงียนคือไฮโซแท้ <laughs> มาตรฐานนี่โอ้สร้างเบิดงบเท่าใดคุณพ่อลงเรียนเลี้ยงไก่เนี่ย
ครับ
เบิดจักบาทครับในค่าสั่ง
โอ้เบิดหมื่นกว่าบาทแล้ว
โอ้เรียกว่ากสิเลี้ยงได้หลายตัวอยู่เนาะครับเนาะนี่
ครับเลี้ยงอยู่หลายตัวอยู่
ปาดเอาครับผุนเอาแต่ว่าไก่บ่ทันเลี้ยง
ไก่บ่ทันเลี้ยงเนาะ
พวกครับเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งสวนเราดูใหญ่โตมโหฬาร ผมก็เลยได้เน้นเป็นการชมแบบรวดเร็ว ปลากล้วยก็มีด้วยนี่แม่คุณพ่อนี่แม่
ก็กล้วยก็มีสระก็มี
โอ้สระเลี้ยงปลา
สระเลี้ยงปลาปลามีอยู่หลาย
เลี้ยงปลามีพืชผักอันนี้ยังคุณพ่อข้างอย่างเนี้ย
ข้างปลูกผัก
โอ้เป็นดอกผักคิก
ผักชีผัก
ผักคิก
ปลูกถั่วบางอย่างไปซะละ
เนี่ยเอาข้างเราพี่น้องครับปัว
ถั่วบัก
โอ้เน้นกินเองแต่ว่าเหลือก็ได้ขายคือเก่าบ่คุณพ่อ
ผัก โอ้ก็เหลือกินก็ขายนั่นละ
โอ้เอาขายน้ำบ้านน้ำซองเขานี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับขายน้ำบ้านนี่ละ
โอ้นี่หมักทั่วไว้แล้วพี่น้องครับนี่
ก็ไว้แล้วขายได้แล้ว
เป็นข้างผักหลายๆรูปแบบหลายๆอย่างนะพี่น้อง เป็นสองอย่างแล้วเอานี่เป็นโดมครับอันนี้ โอ้มีบ่องนอนเวียนในบ่อป่าพร้อมนี่คุณพ่อไหม
ครับครับมีหงนอนศาลาอยู่กลาง
โอ้ศาลาในน้ำพี่น้องศาลากลางน้ำ
ลากลางน้ำ
อันนี้โดมนี่ปลูกยังครับมันไว้แล้วนี่ไหม
ไว้แล้วปลูกทั่วบางอย่างแต่ก่อน
โอ้เอา โอ้นี่อันบ่ไว้นี่มันอย่างคุณพ่อนี่
อันนี้บักอย่างบักฟักสิ
ปานบักฟักเราพี่น้องมึงดูครับบ่เต็มโอ้ฟ้าข้างหักเลยคุณพ่อนี่แม่
ฟัก เออ
โอ้พี่น้องครับเบิ่งหมักฟักเราดูพี่น้องผัว
เออ
พออีแม่ข่อยเอ้ยขาวอกโลกอยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เออ
เอาเพิ่นเก็บขายย้ำใดคุณพ่อหมักฟักเนี่ย
โอ้เก็บใบอ่อนมันละ
ติ
เมื่อนี่มันแก่แล้วจงไว้แก่
โอ้เอาไว้เอาแนวติเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ปานนับแบบคร่าวๆนี่ปลาเข้าไปเก็บ30หน่วยพุ่นพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอาครับบัดนี้สิเน้นเป็นสวนผลไม้แม่นบ่คุณพ่อบัดนี้
ครับครับ
พืชผักพืชหยังก็เบิดแล้วหัวโอ้ย มีทุกอย่างสุดแนวบ่ได้ซื้อได้หาเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ปลูกพริกปลูกผลไม้รากไม้มะฮุ่งก็พอได้ตำส้ม
โอ้บุงหงมืออื่นบ่อยากแล้ว
ครับผัวเบิ่งพี่น้องเบิ่งสวนเราดูพี่น้องครับผัว
หน่วย ดก เทื่อละต้นก็ดกเพียงแล้ว
ครับ กินบ่หวาดบ่ไหวบอกคุณพ่อ
ครับ
อันนี้มาฮอดหม่องนี่มันเป็นต้นอย่างคุณพ่อเนี่ย
ต้นมังคุดมังนี่ละ
เบิ่งรู้พี่น้องครับเบิ่งรถเป็นนินผลไม้ เป็นหลากหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องเบิ่งเอา โอ้หมากมี่ครับหน่วยเป็นหน่วยแล้วหมากมี่พี่น้อง
นี่ มีก็เป็นหน่วยแล้ว
หมากมี่หรือว่าขนุนเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นภาคกลางอาจจะฟังบ่รู้เรื่องครับเพราะว่าผมเน้นแนวอีสานเนาะพี่น้อง
เออ เออ
หมากมี่นี่ปลูกได้จากปีคุณพ่อเนี่ย
2 ปี
2 ปีเป็นหน่วยแล้วพี่น้องครับปัว โอ้ดินอุดมสมบูรณ์เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ปลูกเป็นแถวเป็นแถวแล้วนี่แม่ครับ
ปลูกเป็นแถวละ
จากหมากละมุดกับมาหมากมี่หมาก
เออ
ขนุน
ม่วงบัก
เป็นหมากม่วงอีกครับนี่
เออม่วง
โอ้เป็นหมากม่วงเนาะครับเนาะ
เออ
เป็นหมากม่วงแล้วบ่แล้วคือมีต้นนี่คุณพ่อแม่โอ้ลักปลูกทุเรียนด้วยนี่แม่
ต้นทุเรียน ทุเรียนอย่างนี้
ทุเรียนกับมีพี่น้องเอ้ยเนี่ย
เออ
มาอัปเดตสวนทุเรียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ ทุเรียนปลูกได้จากปีคุณพ่อเนี่ยครับ
โอ้2 ปีกว่าเลยละ
2 ปี แต่ว่าต้นนั่นคือเห็นเป็นแต่งายอดคือตายมันคือตายคุณพ่อ
มัน ตายมันตายคือตายโรคล้า
โอ้ตายเป็นโรคล้า
โรคล้าเออ
โอ้อ้าวครับแต่ว่าต้น
มันฉีดยาบ่ฟัง
รอดกันรอดอยู่หรอกเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัวรอดก็รอดอยู่
ทุเรียนก็ปลูกหลายอยู่ที่คุณพ่อทั้งพุ่นแม่นเบิดต้นไหม
โอ้หลายตะกี้ก็ปลูกตั้งว่า170กว่าต้นหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้ยังจากต้นเนี่ยคุณพ่อ
ยังอยู่เดี๋ยวแล้ว30-40 ต้นนี่แหละ
โอ้แต่ว่าอาการล่อเลี้ยอยู่เนาะเบิ่งจากสภาพเนาะคุณพ่อนี่เนาะ
เออ เออ
เป็นทุเรียนแปลงแรกเลยครับที่ผมมาไทยของตำบลบ้านดอนนะพี่น้อง แล้วก็หลายต้นก็มูพร้อม แต่ว่าเราก็ปลูกแบบ หดน้ำวางสายน้ำดีแต่มันก็ตายคือเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
มันโรคเกินโรคล้า
โรคมันหลาย
โรคล้าคือมันข้าว
แต่ว่าตายกายเครื่องล้วนแม่คุณพ่อนี่เว้ย
คือ
ไอ้คุณพ่อย่างอันนี้มะม่วงพันธุ์อย่างก็สีนั่นคุณพ่อนี่ โอ้แต่ว่ามะม่วงนี่มีหลายแถวก็มูลบ่ครับนี่
ข้าวม่วงมีหลายแถวอยู่
มะม่วงก็ปลูกหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้เป็นพันธุ์อีหยังนี่ครับ
โอ้ยเจ้าก็พันอย่างละเขาเอิ้นพันอย่างแน่บุ
<laughs> ปลูกแล้วบ่มัดเลาะเบิ่งหมู่มาเก็บไปขายด้วยนี่แม่คุณพ่อนี่ล้นเต็มพื้น
เก็บไปขายเรื่อยอยู่ไปขายเรื่อยมันขายบ่ไหว
เอ้ <laughs> ขายบ่ไหว
เดี๋ยวนี้เขาว่ามัน ผู้ใดก็มีผู้ใดก็มีเราบ่ใคร
อ๋ออันนี้สายพันธุ์อย่างครับคุณพ่อก็สีนี่เนี่ย
หลายพันอยู่แล้วนี่
มันสุกมันจะเป็นสีอย่างคุณพ่อเนี่ย
สีนี่ละ
เนี่ย
แกไปกระสุกก็เป็นสีนี่ละ
โอ้เป็นมะม่วงพันธุ์อย่างบ่รู้พี่น้องเช่นสีกำๆครับเนี่ย
พัน
พี่น้องผู้ใดรู้กับเบิ้งด้วยครับบาทพันธุ์อีหยัง ผมทายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งซื้อผมบ่รู้ซื้อพันธุ์ครับ
เพื่อนเราว่า ขนุนกับแปรดินอยู่คนนี้มันเป็นหมากอยู่
ครับโอ้เปียครับโอ้นี่ก็กำคือกัน ปาด ปลูก2 ปีพร้อมกันเบิดตีนเนี่ยคุณพ่อ
ครับครับ
ได้ผลผลิตแล้วพี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผัว
2 ปี
เป็นมะม่วงพันธุ์กำยักษ์ครับเนี่ย ผมตั้งเอาเองนะครับเนี่ยซื้อพันธุ์นะ <laughs> โอ้สวนทั้งหลังเราก็งามนะคุณพ่อเนาะ
ต้นก็มี
พ่อต้นทุเรียนต้นนั้นก็งามอยู่
ต้น ทุเรียนก็มีต้นขามเทศ
มะขามเทศก็มี
อยู่มั้ย
ทั้งพุ่นกับแม่นว่าคุณพ่อเป็นกอไผ่พ่อ
ขามเทศก็มี นั่นกอไผ่ไผ่หวาน
อ๋อหอยต้นทุเรียนยืนต้นตายไหมพี่น้องมึงรู้บ่ครับพ่อ นี่ต้นงามๆนะคุณพ่อตายสิตายถึง เอาคุณพ่อเบื้องต้นนี่ใกล้ๆโดนเปลี่ยนค่อยตายคักแค่นี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งสวนเราดูครับหมากมี่นี่งามไว้เนาะคุณพ่อเนาะ เป็นทุเรียนไทยครับนี่หมากมี่ใหญ่เนี่ย <laughs> ปลูกใกล้กันว่าแม่มันย่านหมากต้นหมาก
มี
<laughs> ย่านหมากมี่บ่คุณพ่อนี่
ยังว่า
โอ้เบิ่งพี่น้องเป็นตาสิตายบ่ครับปลูกใหญ่ปานนี้ตายไหมครับ
อืม
โอ
เป็นโรค้
เอาครับ
ลา สิขาว่าไป
สูงท่วมหัวผมเบิดแล้วยังตายอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
หัวยังตายอยู่
มีพี่น้องเบิ่งอาการดูว่าผู้ใดเสียนทุเรียนมันเป็นอย่างค่อยตายครับ ตายเบิดเลย อาการเริ่มต้นก่อนตายมันเป็นไดคุณพ่อเนี่ย
มันเป็นโรคใบแห้งใบ
ไปจังซี่บ่
ครับใบซี่ละก็จะเริ่มตาย
เอาต้นนี้สิรอดบ่ซั่นน่ะคุณพ่อนี่ โอ้ต้นบ่แม่นน้อยๆนี่ครับต้นนี้ก็ใบแห้งคือกันเนาะคุณพ่อนี่เนาะ
มันกำลังเริ่มเป็นบ่ทันได้ฉีดยาจากเที่ยเนี่ย
นี่ อาการเริ่มต้นเป็นซี่ติ
ครับเริ่มต้นเป็นซี่ละ
อ๋อบ่แม่นมันแรงดอกว่าติ
บ่เป็นน้ำแรงดอกเป็นน้ำเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
ครับ
ป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้น
ต้องเขาว่าฉีดยาบ่ดุมันเลย
ครับ
เขาให้ฉีด15 มื้อฉีดเที่ยนึงเที่ยนึงนี่บ่ค่อยได้ฉีด
โอ้ แล้วบ่ค่อยได้ฉีด
ครับบ่ค่อยได้ฉีด
พี่น้องมึงเราปลูกมา2 ปี 3 ปีเป็นแต่สิตายแต่พี่น้องเบิ่งดูครับปัว แต่ว่าอาการมันเริ่มต้นแล้วเนาะนี่เนาะ
เริ่ม
เราคือบ่ฟ้าวฉีดสันคุณพ่อตอนนี้
โอ้ยจังว่าลูกน้องก็ บอกสีดก็บ่อยากสีดให้
เนี่ย ลูกน้องบ่มักสวนไว้เนาะ
เออ
พี่น้องแต่เสียดายต้นทุเรียนเราแท้ครับนี่
เจ้าของสีดก็บ่ไหวก็เลย
ครับ
ลูกน้องก็บ่ให้
ต้นบางใหญ่แล้วเด้ครับขันมันบ่รอดนี่เบิ่งดูพี่น้อง
เออ ตอนนี้มันต้องมาสีดอีกบ่ไหวแล้ว
ครับ ก็จะได้กินหน่วยแล้วเด้เนี่ยเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นโรค เรื่องสีดเคยเป็นจังซี่ล่ะมันตายก็สีดก็เซาด้วย
โอ
ซุมเซาก็เซา
้ คันขีดกับเสาดอกติ
เซาก็ยังไป ซุมมันยังก็ มันเซาไปซี่ล่ะมันเป็นโรคแบบนี้ล่ะ
ครับ แต่ว่าสภาพน้ำมันท่วมบ่คุณพ่อคือเป็นห้อยชื้นๆแฉะๆแท้นี่
เกษตรดุ น้ำมัน ก็ยับฝนตกมันก็ขังอยู่น้ำมันนี่ละน้ำร่องนี่ละ
โอ้น้ำขังคือกัน
ขังน้ำร่องนี่ละ
อาการอาจสิมีจากหลายสาเหตุเด้สนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าของเราก็สิออกเป็นที่ราบลุ่มจักหน่อยน้ำนี่ครับใส่น้ำบาดาลตีหดอ่ะคุณพ่อ
ใส่น้ำบุแล้วน้ำบาดาลนั่นแหละจ่อมาใส่สายมา
อ๋อ โอ้สูบได้พักก่อนบ่ครับน้ำบาดาล
พักลงสาเนี่ย
โอ้พักลงสาก่อนอยู่ดอกเนาะ
ลงสาก็สูบจากสามา
ครับ
สูบจากสาต่อมา
แต่ว่ามันก็
มาใส่ สายใส่สายมาใส่ต้นไม้นี่แหละ
ที่เลียวๆเห็นก็ตายไปหลายอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
หลาย
ตายเกินครึ่งพุ่นละพี่น้องพ่อครับ
โอ้หลายเกินครึ่งแล้วเนาะมัน170กว่าต้นเนาะ
พ่อครับเบิ่ง โอ
เหลื้อยังบ่พอ
แต่ว่า หมากมี่นี่บ่ตายจักต้นแม่นบ่คุณพ่อนี่
20มีนี่
หมากมี่ยังเบิดดกคือเก่า
ยัง เออ
นี่ครับ
เออ
ผู้ใดจำคลิปผมได้ผมมาถ่ายต้นนั่นน่ะใหญ่กว่าหมู่แต่ควันน่ะพี่น้องตายแล้วครับนั่นน่ะ
เออ
ทั้งพุ่นก็ตายหลายครับแต่ว่าก็ยังก็หลายอยู่แต่ว่าใบก็แหมๆเบิดแล้วครับ
อืม
สู่มะขามเทศสู่หมากมี่บ่ได้เลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ปลูกในพื้นที่เดียวกันงามเอางามเอาบ่คุณพ่อนี่
เออแต่ต้นตาย
อ๋อเอานี่แหละครับคลิปนี้ก็
ซุ้ม งามงาม งาม
พาพ่อแม่พี่น้องมาชมสวนเป็นการอัปเดตหมากทุเรียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ
เออ
มาเบิ่งฮ้อนแล้วก็ผู้ใดมีความรู้ด้านทุเรียนก็แนะนำเรามาในคอมเมนต์ได้เลยครับเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละ
ผู้ใดมีความรู้ความ เห็นจังใดก็แนะนำมาแหน่
ครับ
ได้แก้ไข
ครับ
ส่วนมากมันจะปลูกยาก
เอาเป็นว่าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
เออ